สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับ วันนี้ผมเปิดกล้องกลับมาอีกครั้งนะ คราวนี้พูดคุยถึงเรื่องของ All Elite Wrestling นะครับ AEW บ้างนะครับ กับเรื่องของ MJF กับ CM Punk นะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับว่าผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรในวันนี้นะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับช่องมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาทาง YouTube ของเราด้วยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลากันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเปิดกล้องมานะ เพื่อที่จะพูดว่า AEW กำลังจะทำอะไรกับเนื้อเรื่องของ CM Punk กับ MJF นะครับ เพราะว่าถ้าใครได้ดู Dynamite อาทิตย์ล่าสุดแล้วเนาะก็จะเห็นนะครับว่า MJF ชนะ CM Punk ไปแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ชนะแค่แมตช์เดียว ชนะไป 2 แมตช์ในคืนเดียวเลยนะ แม้ว่าจะชนะแบบขี้โกงก็ตามนะ ตามสไตล์ของ MJF แต่นี่คือสิ่งที่ AEW กำลังจะทำครับ คือเราต้องย้อนไปที่สัปดาห์ที่แล้วเนาะ เนี่ยเขาปูเนื้อเรื่องมาก็ตามสไตล์ของ AEW นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปตลอดว่าAEW เขาใช้นักมวยปล้ำเนี่ยมาพูดนะ เป็นการเล่าเรื่องนะ ซึ่งก็จะแตกต่างกับแนวทางของ WWE นะครับ ถ้าใครที่ไม่ชินนะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางด้าน MJF นะครับเขาออกมาพูดอย่างชัดเจนเลยว่าพังเนี่ยเป็นพวก ขี้โกหก เป็นพวกขี้แพ้นะ แล้วเขาเนี่ยก็จะไปเจอกับ CM Punk ในชิคาโกเพื่ออะไร เพื่อที่จะชนะ CM Punk ในชิคาโกจะทำให้ CM Punk เนี่ยอับอายในบ้านเกิดของตัวเอง และจะทำให้ CM Punk เนี่ยต้องยอมแพ้และออกจากวงการมวยปล้ำไปอีกครั้ง ก็คือล้อเลียนว่า CM Punk เนี่ยมันเป็นพวกขี้แพ้นะ พอแพ้ก็สู้ไม่ไหวแล้วยอมแพ้ขอลาออก ขอเลิกปล้ำไปเลยนะ เหมือนที่เคยทำกับที่ตอนสมัยอยู่ WWE ในปี 2014 ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นคนละเคสนะ เป็นคนละกรณีไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าทาง AEW เขาก็ดึงบทตรงนี้เอามาใช้ และนี่แหละ เขาก็ทำจริงๆ ก็คือให้ CM Punk เนี่ยแพ้ MJF 2 รอบเลยในชิคาโกนะ ให้ MJF ชนะให้ได้พังงาดเลยอะพูดตรงๆนะครับใน Dynamite สัปดาห์ล่าสุด แต่นี่คือสิ่งที่ทาง AEW จะทำต่อไปนะครับ นั่นก็คือการกลับมาของ CM Punk นะ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปในอาทิตย์ก่อนเนี่ย CM Punk เนี่ยก็ได้พูดตลอดว่าเขาไม่สนหรอกถ้าเกิดเขาจะแพ้นะ แต่สิ่งที่ทำให้ CM Punk คนนี้เนี่ย special เนี่ยคือเขาเนี่ยกลับมาได้เสมอนะครับ เหมือนเขาพูดมาว่าการที่เขากลับมาปล้ำอีกครั้งเนี่ยกลับมาที่ AEW เนี่ยคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขา และนี่คือสิ่งที่เขากำลังจะทำนะครับ และก็เหมือนที่เขาพูดตลอดว่าเขาเป็นคนชิคาโกนะ คนชิคาโกเนี่ยล้มเสมอ แต่คนชิคาโกล้มแล้วกลับมาได้ตลอด ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ CM Punk กำลังจะทำเหมือนกันนะครับ CM Punk แพ้ครั้งนี้ล้มครั้งนี้ที่ชิคาโก แต่เขากำลังจะแสดงความเป็นชิคาโกให้เห็นมากกว่าเดิมหลังจากนี้ คือเขาจะไม่ได้ quit นะ ไม่ได้ยอมแพ้ ไม่ได้เลิกปล้ำ ไม่ได้หนีกลับบ้าน เหมือนที่ MJF บอก เหมือนที่ MJF พยายามจะทำ MJF บอกว่าเขาจะชนะ CM Punk ในชิคาโก ซึ่งเขาทำสำเร็จ และมันจะเป็นจุดจบของ CM Punk แต่ CM Punk กำลังจะทำให้เห็นว่าไม่ใช่ เขาจะกลับมาเขาจะแข็งแกร่งกว่าเดิม เขาจะลุกขึ้นมาอีกครั้งตามสไตล์ของคนชิคาโกหรือที่ CM Punk ก็บอกว่ามันเป็นตัวตนของเขา เขาอาจจะล้มวันนี้ แต่วันหน้าเขาจะลุกกลับขึ้นมาเพื่อสู้อีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ AEW กำลังจะทำครับ ก็คือให้ MJF ชนะ CM Punk ไปก่อน เพื่อให้ CM Punk เนี่ยลุกกลับขึ้นมา แล้วก็เอาชนะ MJF ให้ได้ นี่คือเนื้อเรื่องที่ AEW กำลังจะทำ ซึ่งผมคิดว่าตอนจบของเนื้อเรื่องครั้งนี้นะ CM Punk จะต้องชนะ MJF เพื่อพิสูจน์ว่าเขากลับมาได้ เขาคือ CM Punk นะ ชายผู้ล้มก่อนแต่กลับมาทีหลังกลับมาได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเสมอนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะที่ AEW กำลังทำนะครับ เกี่ยวกับ MJF กับ CM Punk นะ ซึ่งก็เรื่องของความพ่ายแพ้นะของ CM Punk กับ MJF ครั้งนี้มันก็ไม่ได้เกินคาดนะครับ เพราะเขาปูมาชัดเจนว่า MJF จะต้องชนะพังก่อนเพื่อทำเนื้อเรื่องต่อนะ เพราะ MJF ก็บอกมาตลอดว่าเขาจะชนะพังให้ได้ และทำให้พังยอมแพ้หนีกลับบ้านไปอีกครั้ง ส่วนพังก็บอกว่าถ้าเขาแพ้มันก็ไม่เป็นไร เพราะต่อให้เขาล้มเขาจะลุกกลับขึ้นมาสู้ใหม่ตามสไตล์ของคนชิคาโกตามสไตล์ของคนที่ชื่อว่า CM Punk นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะของ AEW นะ All Elite Wrestling นะสำหรับเนื้อเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจ แล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ เนื้อเรื่องระหว่าง MJF กับ CM Punk ที่กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาไว้ด้วยนะครับ ที่จะทำให้คุณดูมวยปล้ำได้ฉลาดยิ่งขึ้น ดูมวยปล้ำได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับ และก็แน่นอนครับรู้ทันทุก booking มวยปล้ำดูถูกสติปัญญานะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ